ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda cr-v คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่หนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เกียร์ออโต้ รถพร้อมใช้หน้าหลังเดิมข้างเดิม สีสันสวย เครื่องดีเกียร์ดีไม่กระตุก ภายในสวยสะอาดเบาะไม่มีขาด ไฟฟ้าทำงานได้ครบ แอร์เย็น ภาษีปี หกเจ็ด เล่มพร้อมโอน รถอยู่ศรีราชาชลบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว